โธ่
เป็นไรครับ
อึดอัดท้องอ่ะไม่รู้ชุดมันแน่นหรือแบบเมื่อกี้ไงเขาให้กินน้ำยาปูอ่ะ
ทำไมอ่ะไปทำอะไรมาอึดอัด นี่ไงเขาก็มีตัวช่วยให้อยู่เนี่ยพี่แพรรี่
อื ม
เดี๋ยวฟอร์ดให้ลองชิมดู
อึดอัดอ่ะมันไม่ค่อยขับถ่ายเลยอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นซินไฟเบอร์
อะไรนะ
ซินไฟเบอร์มิกครับ
ซินไฟเบอร์เหรอ
ใช่ครับซินไฟเบอร์
มันช่วยอะไรอ่ะซินไฟเบอร์อ่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากเลยครับใช่พี่แพรรี่
เหรอ ชงกันให้อย่างนี้เลยเหรอ
นี่พี่ต้องลองชิมก่อน
แล้วทำไมมันมีหลายกล่องอ่ะมันมีหลายรสชาติเหรอ
มันมีตั้ง7รสชาติเลยนี่ตั้ง7รสชาติเดี๋ยวฟอร์ดชงรสนี้ให้กิน
จริงเหรอ อันนี้รสอะไรอ่ะ
อันนี้รสพันครับ
กินแล้วมันช่วยให้แบบท้องโล่งจริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยวจะรู้เรื่องเลย
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างอะนอกจากขับถ่ายอ่ะ
ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการสายตาด้วย
รอ โอ้ตายแล้วบางรสชาติใช่ป่ะ
ดีท็อกด้วย ใช่ครับบางรสชาติเขาก็ช่วยในเรื่องของ
กลิ่นหอมมากเลยนะ
ต่างๆหลายๆอย่างเลยครับใช่
ราคาแพงเปล่า
ตัวนี้ราคาไม่แพงเนี่ยครับเซตนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,599 บาทเราจะได้ไปทั้งหมด7กล่องเลยครับแต่ถ้าเราซื้อเซตที่2นะครับเขาจะลดให้เหลือแค่999
อืม จริงเหรอ
บาทนะครับเขามีของรางวัลให้ด้วยนะครับ
โอ้โห โปร9เดือน9เนี่ยนะ
ใช่ครับเรามีถึงแค่วันที่19นะครับจนถึงถึงแค่วันที่19นี่แหละครับ
แล้วถ้าสั่งซื้อทำไงอ่ะ
ถ้าสั่งซื้อก็เข้าไปในเพจอะไรนะครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้ลิงก์
เดี๋ยวให้ลิงก์ให้เดี๋ยวให้ลิงก์ก็ได้ครับพออยู่
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้รสชาติดีนะรังเกียจแฟนป่ะ
ไม่ครับ
กินต่อได้ไหม
ได้
อะไรครับป้อน อร่อยดีแล้วก็คืนนี้ก็แย่งกันเข้าห้องน้ำตอนนั้นวันไหว กลับไปขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
อย่าแย่งเข้าห้องน้ำนะอร่อยป่ะ ฝากด้วยนะคะคุณซินไฟเบอร์มิกอร่อยมากใครที่แบบท้องไส้ไม่ค่อยดีกินเถอะค่ะคุณขา
ใช่ครับ
ดูแลสุขภาพวันละ2ซองเท่านั้นเองทานง่ายมากค่ะเธอ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
14 กล่องกินได้1เดือนพอดีเลิศไปจบ
ได้ไหม